โอ้ยอุ้ยตายละ
อะไรอะ
พี่ใครซับไม่รู้
อะไรอะ อยู่ดีๆควักก็ทิชชู่มาจากนม
แล้วก็ท่องว่ารักฉันหลงฉันรักฉันหลงฉัน
เฮ้ยฉันว่าเหตุการณ์ไม่ค่อยจะดีว่ะพวกเรา
ต้อนรับกันก่อนนะต้อนรับพี่เอชุติมา เย้ พี่เอ
ถึง
พี่เอเป็นคนสำคัญของผู้ชายคนนี้ยังไงฮะ
สำคัญมากค่ะสำคัญที่สุดหยุดไม่ได้นะคะว่าแล้ว คุณน้องน้องเฮ้ย
เอางี้ฟ้อง ป้าคนนี้เป็นอะไรกับคุณนะฮะ คนนี้เป็นใครกับคุณฮะ
อ๋อเป็นแฟนครับเป็นแฟนครับ
เป็นแฟนครับ
ดิฉันกันหมดสุดกันหมดดิฉันเก็บรายละเอียดมากค่ะตั้งแต่น้องมอสนะคะงานดี ไม่ใช่งานดีอย่างเดียวนะคะทุกอย่างดีไปหมด ข้อสำคัญนะลูกๆแซ่บเวอร์ ยังไม่หมดค่ะ สงสัยมากคอใหญ่ ไม่ใช่คอใหญ่อย่างเดียวค่ะอะไร
เดี๋ยวนะ เราขี้อวดมาก เราขี้อวดมากเอางี้อธิบายกันก่อนฟรองนี่ก็คือแฟนของพี่เอ
ใช่ค่ะ
พี่เอก็เป็นแฟนของฟรอง
ใช่สิ
อายุคุณห่างกันเท่าไหร่ฮะ
31 ปี
โอ้โห
น้องปีนี้22พี่ปีนี้54
พี่รู้จักกันมานานยังค่ะ
คบกันปีนี้ขึ้นปีที่5เนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่าพี่เจอเขาแต่10 กว่าเลยพี่เหรอ
18 19ไอ้ดัง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องคุกแล้ว
เอาอย่างนี้บอกคุณผู้ชมและบอกสาวโสดทั้ง30 คนก่อนตอนแรกเนี่ยนะฮะ Take Me Out Thailand ตั้งใจเชิญพี่เอชุติมาเนี่ยมาเป็น love guru
เอาที่นั่งอยู่ที่โต๊ะด้านล่างไง
ใช่แต่พี่เอเนี่ยเขาก็ติดแฟนเขาก็เลยชวนแฟนมาด้วยพอเห็นหน้าแฟนพี่เอทีมงานก็มีความรู้สึกว่าพี่โหแฟนหล่อขนาดนี้ เวลาไปไหนมาไหนสาวๆเนี่ยเขาไม่เข้าหากันเยอะเหรอ
นั่นน่ะดิ
เราก็เลยอยากจะทดสอบให้พี่เอดูเลย
เฮ้ย
ถ้าแฟนพี่เอหลุดเดี่ยวมากลางดงสาวๆจะเป็นยังไง
พี่พูดเลย
ก็อย่างที่เห็น
นี่เรียกว่าดงไฮยีน่าเลยนะ เมื่อกี้เกือบลุมขยุ่มแล้วนะ
พี่เอถามเลยเนี่ยโอ้โหแต่ละคนนี่ถ้าผมถามอีกทุกคนที่เปิดไฟ27 คนนะจะได้แบบแทะลมอีกมากมายเลยคอใหญ่บ้างล่ะตาหวานบ้างล่ะฟังแล้วเป็นยังไงนั่นผัวเรา
คิดในใจก็โอเคนะเขาชมแฟนเราไงแต่ว่าทุกอย่างอะค่ะลูกค้าแม่ก็คือแม่ ไม่เป็นเรื่องปกติเวลาเขาไปเที่ยวกลางคืนเงี้ยน้องๆผู้หญิงเขาก็ไม่รู้เนาะเขานึกว่ามากับพี่กับแม่อะไรเงี้ยเขาก็มาจีบอะไรเงี้ย
เหรอต่อหน้าต่อตาเราเงี้ยเหรอ
มันแล้วพี่ทำไง
คือถ้าจีบธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาบอกน้องคะพอหรือยังคะขอเอากลับได้ไหมคะกลับที่โต๊ะถ้าเด็กยังแบบว่ายังหือลือแบบว่าอะไรทำไมอย่างนี้นะน้องคะ คือพี่เนี่ยนะคะ นอกจากสวยแล้วนะคะพี่ยังแรงไม่เบานะคะน้องคะดังนั้นน้องจะให้พี่แบบว่าให้แฟนพี่กลับมาดีๆหรือว่าจะกลับมาด้วยเลือด ให้นึกเราเป็นคนตรงอะเด็กก็ต้องปล่อย
ตอนนี้นะสาวๆนะก็คงได้แต่รู้สึกว่าอ๋อเวลาเราชอบใครแล้วครอบครัวเขากีดกันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครอบครัวคือเมียเขากีดกัน เดี๋ยวนะฟ้องด้วยความเคารพถามเลยคุณแม่คืออายุเท่าไหร่ครับ
46 ครับ
น้อยกว่าพี่อีกอะ
แม่เขาไหว้เราแม่เขาไหว้เรา
เวลาพี่เอคุยกับแม่ฟ้องก็ต้องบอกว่าเชื่อพี่เถอะแม่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้อนรับครับเลิฟกูรูของเราประจำวันนี้นะครับพี่เอชุติมา
โอ้ตายแล้ว